สวัสดีค่ะ ตอนเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ อรอนงค์ สืบสน ห้าสามสาม แปดสองศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองแปด ค่ะ วันนี้ทั้งวันก็ได้ไปแข่งกีฬามวยปล้ำมานะคะ แล้วก็เป็นวันสุดท้าย ก็แข่งเสร็จเที่ยงค่ะ ก็ได้กลับมาที่ศูนย์ภาษานะคะ มาลงชื่อกลับแล้วก็มารับข้าวมากินที่ห้องค่ะ พอกินข้าวเสร็จนะคะ เพื่อนที่สนามมวยวิไลพละนะคะ ก็โฮมี่ จี๊ดแล้วก็จอบค่ะ โทรชวนมาไปช่วยงานนะคะ ก็ได้ไปช่วยงานเพื่อนนะคะที่วิไลพละค่ะ ไปดูมวยด้วยนะคะ ค่ะพรุ่งนี้นะคะก็ว่าจะไปช่วยงานแบดมินตันค่ะ เพราะว่าอาจารย์โทรมาขอความกรุณาให้ไปช่วยงานเพื่อนที่อยู่สนามแบดมินตันนะคะ เพราะว่าเพื่อนคีย์ข้อมูลไม่ทันค่ะ พรุ่งนี้ก็จะไปคีย์ข้อมูลช่วยเพื่อนนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ